ก็มาต่อกันใน Hello Charllotte กับ part ที่ 4เอ้ยไม่ลืมสโลแกนไป Hello Charllotte แล้วก็สวัสดีทุกคนด้วย เอาล่ะ เราไปเริ่มกันเลย วิ่งไปอย่างรวดเร็ว วิ่งไปอย่างรวดเร็วเย้ ไม่รู้ทำไมแต่รู้สึกว่าช่องนี้จะเป็นช่องสุดท้ายที่เราจะเข้าไปแล้ว ก็นะอาจจะถูกของเธอก็ได้ งั้นเราไปกันเถอะ แต่ว่าฉันต้องขอโทษเธอแฮะ ขอโทษอะไรหลายเรื่องเลย เรื่องที่หนีไป ที่ทำให้เธอต้องตกอยู่ในอันตรายที่ทำให้เธอต้องมาอยู่ที่นี่ ฉันเจอสิ่งที่หาแล้วแต่ก็ไม่ได้ดีใจเลยสักนิด แต่ก่อนไม่เคยรู้มันเกิดอะไรขึ้นกับที่นี่ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ ฉันคิดว่าคุณลุงคงจะเห็นความสำเร็จฉันบ้าง ถ้าฉันทำรายงานเรื่อง Oracle ที่เป็นตัวตนอันมหัศจรรย์ แต่กลายเป็นว่า Oracle และจักรวาลนี้มีแต่ความตาย ฉันมาช้าไปตั้ง20,000 ล้านปี เธอคงคิดอยู่สินะว่าการที่อุตส่าห์เดินทางมาถึงนี่มันไร้ความหมายขนาดไหน ถ้าอยากหัวเราะก็ตามสบายเลย กอดเขา ไม่เป็นไรหรอกหยุดโทษตัวเองเถอะ หลายๆอย่างในชีวิตคนเรามันก็ไร้ความหมายอยู่แล้วนี่ พวกเราน่ะตัวกระจ้อยร่อยเองนี่ เหมือนหนอนเหมือนแมลงอะไรแบบนี้เลย แต่เราก็ยังคิดว่าตัวเองสำคัญนักหนาแล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ของตนเอง แบบนั้นไม่ใช่เรื่องน่าขำหรือไง อีกอย่างฉันก็ชอบออกไปผจญภัยกับนาย สำหรับฉันแล้ว ก็เหมือนได้ไปกับเพื่อนนั่นแหละ <laughs> คำบรรยายที่ดูอวดภูมินั่นมันอะไรกัน อย่าพยายามอวดฉลาดเกินตัวไปหน่อยเลยนะอย่ามนุษย์หนอน เราเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วนี่ ถ้านายว่างั้นก็ตามนั้น <coughs> ยังจะรออะไรอยู่อีกล่ะเข้าไปกันเถอะ อะไรเนี่ย ปรบมือปรบมือบาโว ยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทั้งสอง เรากำลังรอพวกเธออยู่เลยในที่สุดเราก็ได้พูดคุยกันเสียที แล้วพวกเธอสนุกกับการแสดงหรือเปล่าหรือว่าไม่ชอบ การแสดงเหรอ แน่นอนโลกทั้งหมดนี่ที่พวกเธอได้ไปเยี่ยมชมไงล่ะ พวกเธอรู้หรือเปล่าเมื่อก่อนมีช่องอยู่นับไม่ถ้วนเลยนะ แต่ว่าตอนนี้ช่องนั้นกลับกลายเป็นเพียงช่องที่บันทึกความรุ่งเรืองในอดีตของมันเองไปแล้ว ขอถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ มันเกิดอะไรขึ้นกับโลกกันแน่ หลากหลายเรื่องเชียวล่ะ นานมาแล้วพวกเราต่างถูกเรียกขานว่าพระเจ้าแม้พวกเราจะไม่เคยเป็นพระเจ้าจริงๆสักคราก็ตาม ลูกๆของพวกเราเงื้อมีดเข้าหาเรา เราเคยมีมือพันมือ แต่ลูกของเราได้เฉือนมันทิ้ง และตอนนี้เราก็ไร้ซึ่งพลังใดๆ เราเคยมองโลกด้วยดวงตานับล้านดวง แต่พวกเขาก็ควักมันออกไปจนหมดไม่เหลือ กลับกลายเป็นเราตาบอด เราเคยย่างก้าวได้อย่างรวดเร็วผ่านโลกที่พวกเราสร้าง แต่ตอนนี้แค่ก้าวสักก้าวกลับ ยังทำไม่ได้ด้วยขาของพวกเราที่ถูกพรากไป สิ่งมีชีวิตที่พวกเรารักสุดหัวใจ ไม่ว่าพวกเขาจะก่อบาปมากเพียงไรได้ทำลายตัวเองลง และตอนนี้เราก็อยู่เพียงลำพัง แต่พวกเราก็ยังให้อภัยกับบาปที่พวกเขาก่อ พวกเราให้อภัยให้เธอด้วยเช่นกัน อ๋อมันเขาจะรู้ว่าเราทำอะไรลงไป อย่างที่เราเห็นจักรวาลที่เราสร้างกำลังจะล่มสลาย ไม่มีสิ่งใดดำรงอยู่อีกต่อไป เราทำได้เพียงดื่มด่ำกับความทรงจำในอดีต ไม่ว่ามันจะบิดเบี้ยวสักเพียงใดก็ตาม ไม่นานเราก็จะแตกสลาย ดินแดนและผู้ที่ดำรงอยู่บนดินแดนแห่งนี้ก็เช่นกัน แบบนั้นก็แย่เลยสิคะ ยังไงพวกเราก็ต้องกลับไปให้ถึงบ้านภายในเช้าวันพรุ่งนี้ซะด้วย แต่ยังพอมีหนทางนะเจ้ามนุษย์เอ๋ย พวกเธออยากลองดูไหม ตกลงสิ Input error ต้องทำอะไรบ้างเหรอคะ เอ้า Input error คือเราคุยกับน้องไม่ได้แล้ว วางมือลงบนจอได้ไหม เธอแน่ใจเหรอหลอกหรือเปล่า มันมีทางอื่นแล้วนี่ ไม่ได้ยินที่ออราเคิลพูดยังไง ยังไงก็ไม่ฟังฉันอยู่ดีใช่ไหมล่ะ ถึงไม่อยากก่อปัญหาให้ใคร แต่สุดท้ายแล้วฉันนี่ดูท่าจะเป็นตัวยุ่งเลยสินะ ฉันวางมือลงบนจอ อ้าวสิงร่างแน่นอน เอาเราเข้าไม่สิ พระเจ้าแห่งโลกใบนี้ วางมือลงให้ตรงกับตำแหน่งมือของฉันในอีกด้านของหน้าจอ อ๋อน้องอธิบายแทนเรา ฉันจำสิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาได้เพียงลางๆเท่านั้น ฉันน้อมรับพระเจ้าเข้าสู่ใจ และพวกเราก็พากันเดินจับมือกลับบ้าน ทุกๆสิ่งของฉันกลายเป็นหล่อน และทุกๆสิ่งของหล่อนก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของฉัน พวกเราบอกลาโลกที่กำลังแตกสลายด้วยกัน ทุกสิ่งทุกชีวิตโลกทุกใบ ดาวทุกดวง หลุมดำทุกหลุม กระทั่งอะตอมได้สิ้นสุดการมีตัวตนอยู่ แต่ช่อง และช่องแต่ละช่องก็ค่อยๆปิดตัวเองลง อ้าว ออราเคิลใช้ร่างหนูเป็นร่างทรง และใช้พลังที่หล่อนยังมีเหลือทั้งหมดพาพวกเรากลับมาบ้าน เพราะอย่างนั้นพวกเราถึงกลับมาได้อย่างปลอดภัยค่ะ ระหว่างที่พวกเราไม่อยู่ เวลาในโลกของเราไม่ได้ผ่านไปเลย เรื่องราวน่าตื่นเต้นทีเดียวนะหนูน้อยอ้าวคนนี้นี่ การได้พบกับโอราเคิลแม้จะเป็นโอราเคิลที่ใกล้สิ้นอายุขัยเธอช่างโชคดีอะไรอย่างนี้ แหมขนาดนั้นเลยนะคะ คุณจำเป็นต้องใส่หน้ากากชวนขนลุกนี่ทุกครั้งที่เจอหนูด้วยเหรอคะ ยังไงหนูก็รู้ว่าคุณใช้ร่างพ่อหนูเป็นภาชนะ เพื่อพูดคุยกับหนูอยู่แล้วเฮ้ย อย่าปากร้ายไปหน่อยเลยนะหนู ฉันนึกว่ามันจะใจจืดใจดำเกินไป ถ้าฉันใช้ร่างคนที่เธอรู้จักเป็นภาชนะแล้วมาพูดคุยกับเธอหน้าตาเฉย แต่เห็นแก่ที่เธอเรียกร้อง คุณร่มถอดหน้ากากออก คือพ่อของน้อง ที่ไม่ใช่พ่อของน้อง ดีขึ้นไหม ใช่เลยค่ะ ดีขึ้นมาก ตาคุณสีสวยจัง ว่าแต่ คุณร่มคะ คุณพอจะรู้จักคนที่หนูเจอในโลกทีวีไหมคะ ทำไมเธอถึงได้มั่นใจนักล่ะ ว่ามีคนอยู่ในนั้นจริงๆ ก็เพราะว่า หนูได้ทำสิ่งที่เป็นบาปใหญ่หลวงสุดคาดคิด แต่หนูกลับจำได้ลางๆเท่านั้น อย่างกับว่าหนูแค่ดูอยู่ข้างๆ เธอนี่ออกต่อโลกจนฉันทึ่งได้ตลอดเวลาเลยจริงๆ แน่แหละว่าเราต้องปรับรหัสต้นฉบับของเธอให้เรียบร้อย หลังจากที่เธอกลับมาได้ไม่นาน บอกความจริงให้หล่อนรู้ไม่ได้เลยสินะ คุณพูดอย่างกับเราอยู่ในเกมนั่นแหละ โลกส่วนมากประกอบขึ้นจากรหัสนะหนูน้อย ว่ายังไงก็ว่าตามกันค่ะ แต่ทำไมคุณต้องทำอย่างนั้นล่ะคะ ความทรงจำพวกนั้นไม่จำเป็น อย่าลืมว่าพวกเราไม่ต้องการให้เธอล้มเหลวในโปรแกรมการศึกษา แต่มีโอราเคิลมาเป็นส่วนหนึ่งของเธอ ก็ถือว่ามันเละเทะมากพอแล้ว อ๋อ แค่มีโอราเคิล ฉันมั่นใจว่าคุณเซตจะต้องไม่พอใจมาก ถ้าพวกเธอสองคน เที่ยวไปก่อความวุ่นวายระหว่างที่เขาไม่ได้จับตาดูอยู่ เราต่างก็รู้กันว่าหนูไม่เป็นแบบนั้นนะคะ <coughs> ว่าไปแล้วเธอค่อนข้างประหลาดใจนะ ที่เธอสามารถรับตัวตนที่เป็นแบบพระเจ้าเข้าไป โดยที่ระบบค้ำจุนชีวิตเธอไม่พังทลาย คงเป็นเพราะหล่อนอ่อนพลังลงไปมาก เกินกว่าที่จะทำให้เกิดความเสียหายขนาดนั้นมั้งคะ ตอนนี้เจ้าตัวเป็นไงแล้ว หล่อนยังหลับอยู่ค่ะ อยากให้ตอนนั้นได้คุย กันมากกว่านี้จัง แม้จะได้เห็นความทรงจำของหล่อนแล้ว หนูก็ยังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับหล่อนเท่าไหร่เลย พวกออราเคิลจริงๆแล้วคืออะไรกันแน่คะเนี่ย จะเทียบกับดวงดาวก็คงได้ เมื่อพวกออราเคิลเริ่มถึงบั้นปลายชีวิต จะสูญเสียพลังทั้งหมดไปทีละนิด กลายเป็นดาวแคระขาวที่ทำอะไรไม่ค่อยได้ เธอลองคิดดูสิ พระเจ้าที่สามารถสร้างชีวิตขึ้นมาจากศูนย์ได้ จะใส่ใจอะไรกับตัวตนที่ไม่สลักสำคัญอย่างเธอหรือ คุณก็คุยกับหนูอยู่ไม่ใช่เหรอคะ <laughs> เข้าใจเล่นนะ ยังไงก็ตามได้เจอเพื่อนใหม่ก็ดีแล้วนี่ เอาละทานยาแล้วไปนอนซะนะ ให้เธอไปสับประงกระหว่างเรียนคนไม่ดี แม้การเรียนแค่เลื่อนสถานะการว่างงานออกไปก็ตาม ขอบคุณที่หาเวลามาอยู่กับหนูนะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะคุณล่ม ราตรีสวัสดิ์หนูน้อยชาลอต ได้รับยาเม็ด ต้องกินด้วยเหรอ หนูไปนอนนะคะหลับให้สบายนะ เดี๋ยว โอ้ยอ๋อกดไม่ได้ เข้าไม่ให้เข้าต้องทานยาก่อนอ๋อ ต้องกินต่อหน้าเลยเหรอ Abilify เอาไว้ในการสักแผล อันนี้มาอ่านอีกรอบสิ อันนี้คือลาโอฮะ ผู้เฝ้าดูสมาชิกรัฐบาลโลก เราคือมนุษย์ มีเพื่อนร่วมชั้นด้วยเหรอ อันนี้ก็คือตัวประกอบ เพชฌฆาต พีเทีย เฟรย่าผู้หญิงและเฟรผู้ชาย อารยธรรมระดับ4อันตรายเป็นอย่างยิ่ง แต่สนุกสนาน ผู้ชายมี4ตาผู้หญิงมี3 4ยังไงวะไม่เคยเห็น4ตาเลย อ๋อตัวที่ห้องสมุดเหรอ ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด ใช่ใช่ใช่ตัวที่ห้องสมุด เป็นเผ่าหรือเปล่า เผ่าพีเทีย อ๋อที่ตัวที่ห้องสมุดที่เขาบอกว่า เผ่าพันธุ์เดียวกับฉันไม่ได้ใจดีขนาดนั้นก็คือถ้าเป็นผู้หญิงก็จะดุมากๆแบบนี้ อ้าว กินแล้ว ไม่เลือกแล้วไปทานยาพิษ ยาอะไรเนี่ย อ่ะ เดิน อ๋อนี่คือห้องที่แท้จริง มีภาชนะและอุปกรณ์ต่างๆสำหรับโต๊ะอาหารข้างใน ดอกไม้ ภาพวาด ภาพวาด อยู่ใกล้เตาผิงแล้วรู้สึกอุ่น ดอกไม้ มีถ้วยชามข้างในโอเค เอ๊ะ แม่ซื้อทับทิมและผลไม้อื่นมาให้เอา ชาลอตลูกรักแม่จะกลับบ้านดึกนะลูก โทรเบอร์ตึ๊ดๆสั่งชาลูกเอานะ เจ๊โกโยจ้ะแม่ แล้วนี่ล่ะ เอาแค่นี้เลยเหรอ ประตูไปชั้นหนึ่ง ประตูไปห้องใต้ดิน เป็นว่างเกินแต่เดินไปเดินมาแล้วขอเข้าตอนนี้ก่อนนะเซฟ และนี่คือห้องสมุดที่ว่าใส่รหัส อะไรนั่น ไม่แน่สลับ เอ๊ะมันไม่ได้มีเหมือนตอนแรกที่ว่านี่อะไรเนี่ยแอปเปิลทองคำแห่งดวงอาทิตย์ฟิสิกส์ของสิ่งที่เป็นไปไม่ได้กับ วันฮิตแมน เป็นหนังสือของข้าพเจ้าเองเอาของน้องนี่ สำรวจมนุษย์เอ้า ก็มีนะแต่ไม่ได้บอกเป็นของใคร เจ้าเนิร์ดเรื่องเดือน นักบินอวกาศอันนี้ของแม่โอเค เต็มไปด้วยวรรณกรรมต่างดาว อ่านชื่อไม่ออก ใครๆก็เย็บปักได้วิธีเย็บปักชุดกระโปรงง่ายๆมาให้แพรวพราวศิลปะการพับผ้าเช็ดปาก ตำรารวมสูตรสำหรับผู้รักความสวยหุ่น ฮะเป็นตำราอาหาร อ๋ออันนี้ก็คือเหมือนเดิม ประตูล็อก กลับเข้าห้อง ตะกร้าเปล่าๆอ่ะ <laughs> จุดวงจุดวับอะไรนี่คือไม่มีเลยตุ๊กตาหมี สวัสดี มาหยิบและ หยิบตุ๊กตามา เอาไม่เห็นมีเลย เดี๋ยวแล้วเฟลิกอะ เราอยู่เฟลิกไม่ใช่เหรอ เอา save ได้ save ได้แล้วนี่หว่า ตะกร้าเปล่า สวัสดีหนอนแมว แมวธรรมดานี่หว่าหนอนแมวตรงไหน อ๋ออันนี้ไม่มีอะไร เดี๋ยว ไปที่ห้องชาล็อตแค่นี้เหรอแล้วเฟลิกเป็นใครอะแล้วทุกคนมีตัวตนจริงไหมเนี่ย เข้านอนเลยใช่ไหม นอนไปเลย สงสัยจังว่าฉันฝันเห็นปลาอวกาศหรือเปล่า ฮะ ราตรีสวัสดิ์นะ ชาล็อตใครอะ ผมขาวนี่ใคร ฉันกอดตุ๊กตากระต่ายของฉัน ราตรีสวัสดิ์เฟลิก ฮะ ราตรีสวัสดิ์คุณร่มแล้วก็แล้วเข้า ราตรีสวัสดิ์คุณเทวดาที่คอยเฝ้าดูแลฉัน Hello Charlotte ตอนที่1อาหารขยะพระเจ้าและตุ๊กตาหมีอวสานแล้ว ขอบคุณที่เล่นเกมนี้ครับผม อ้าว หวังว่าคงจะได้เพลิดเพลินระหว่างเล่นมากเท่าที่ผมจะเพลิดเพลินระหว่างทำนะแล้วเจอกันใหม่ EP 2อะไรอะ เอเทเลน ฮะ What คือจะบอกว่าที่ผ่านมาทั้งหมดคือชาล็อตจินตนาการเองเหรอ หรือว่าไง งงไปหมด เอาเป็นว่า Hello Charlotte EP ที่1ก็ จบลงแค่นี้ แล้วไว้เจอกัน part หน้า เดี๋ยวอาจจะมีคลิปสรุปก็ได้ อาจจะนะ